ลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายน ดาวพระอังคารเกษตราธิบดี ท่านจะดวงดีเด่นสุดในเรื่องของการงานครับ มีโอกาสได้สตังค์ที่หนักขึ้นตัวครับ ดาวพระพุธเกษตราธิบดี ท่านมีโชคลาภทางด้านการเงินการลงทุนโชคลาภแบบฟลุกๆตัวนะครับ แล้วก็ดาวอาทิตย์ราชาโชค ท่านก็จะดวงดีนะเนี่ยอย่างก็มีแต่ความสำเร็จมีแต่คนช่วยเหลือนะครับคำพยากรณ์เต็มๆเจอรับชมรับฟังกันได้เลยครับ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ทุกท่านนะครับ ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ พยากรณ์ดวงชะตา สิบสอง ลัคนาราศี เดือนนี้เดือนมิถุนายน มีดาวง่ายหลายดวงขนาดนะครับ มีหลายเรื่องดีดีๆรออยู่นะ เพราะว่า วันที่สองนะครับ ดาวอังคารง่ายนะ เป็นเกษตราธิบดีดีแน่นอนครับ ทุกราศีสองเรื่องนะมาเหมือนกันเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ วันที่สิบนะดาวพระพุธง่ายง่ายแล้วก็ยังเป็นเกษตราธิบดี ดีแน่นอนครับสองเรื่องแต่ละลัคนาราศีนะครับ ต่อมาวันที่สิบสี่ในดาวพระศุกร์ง่ายง่ายแล้วตำแหน่งเป็นจุลจักรก็ยังดีต่อเนื่องนะครับ สองเรื่องเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในช่วงวันที่สิบห้านะครับอาทิตย์ง่ายเหมือนกันเป็นราชาโชคโอ้โหมีดวงโชคลาภที่เด่นนะครับสำหรับหลายราศีเลยเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ วันที่สิบเก้าวันที่สิบแปดนะดาวพระเกตนะครับดาวบุญใหญ่ใหญ่เหมือนกันก็ส่งผลเรื่องของดวงโชคลาภหลายราศีครับและช่วงปลายเดือนวันที่สิบเจ็ด ดาวพระพุธง่ายเหมือนกันนะครับง่ายเราเป็นตำแหน่งปกติละมีแต่ละเรื่องแต่ละราศีเดี๋ยวไปฟังกันนะครับก่อนอื่นก็ต้อง ก่อนพยากรณ์ในราศีอื่นๆเนี่ยขอขอพระคุณงามๆครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ช่วย ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันคอมเมนต์มาตัวนะครับท่านเป็นคนเมืองก็อยู่ที่ไหนหรือว่าเป็นภูมิภาคไหนก็แล้วแต่ ช่วย แสดงความเห็นช่วยแนะนำตัวกันพ้องนะจะได้รู้จักกันนะครับคนเมืองหรือว่าภาษาอื่นก็ได้นะครับเป็นการได้อู้คุยกันนะครับส่งเสริมกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านผู้ฟังต่อไปนะครับ ลัคนาราศีสิงห์ครับหรือแต่ในบฮูลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน ดูที่ช่วงวันเกิดนะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดช่วงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงวันที่สิบหกกันยายนโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีสิงห์ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาววาสนาดาวประจำตัวท่านเองคือดาวพระอาทิตย์ตัวแทนดาวคือตัวเลขเลขหนึ่งครับพิมพ์เลขหนึ่งรัวๆเก้าตัวครับ เลขเก้าดาวบุญใหญ่ดาวพระเกศสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภเพื่อกับตัวท่านเองครับ และก็ท่านใดต้องการพรอะไรอย่างอันประเสริฐนั่น ขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อท่านสุขสมหวังกูเรื่องกูประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮักและกระดวงโชคลาภครับ ดูติดาววาสนากันก่อนครับเจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับ มีดาวพระอาทิตย์นะดาววาสนาโดยตรงครับเดือนนี้ย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยนะเขาแบ่งเป็นสองช่วงเวลาครับ ช่วงต้นช่วงที่หนึ่งถึงสิบสี่ มิถุนายนครับดาวพระพุธครองตำแหน่ง ดาวอาทิตย์นะครองตำแหน่งที่ดีอยู่นะครับเพราะว่าเป็นองค์เกณฑ์อ่าเกณฑ์ เทียบเท่ากับเกษตราธิบดีเลยนะวาสนาดีเด่นนะครับต่อเนื่องจากช่วงเกิงเดือนหลังของเดือนที่แล้วนะครับวาสนาเนี่ยได้เกี่ยวข้องกับการงานนะครับ งานดีนะครับมองเรื่องการใช้ชีวิตก็หมายถึง กรรมะจะหมายถึงการกระทำครับทุกการกระทำเนี่ยมันมักจะ สำเร็จโดยง่ายนะเรื่องของการใช้ชีวิตในบ้านแก้ปัญหาในบ้านก็ได้ทำมาค้าขายทำมาหาเงินเรื่องของการงานก็ดีอย่างก็จะราบรื่นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทั้งนี้เนี่ยช่วง เต็มเดือนเลยนะมีดาวพระอังคารดาว เจริญพันธุนะยังเป็น ตำแหน่งจุลจักรยังเข้มแข็งก็จริงครับวันที่หนึ่งถึงสองเนี่ย มาอยู่ติดมรณะอาจจะมีปัญหาอยู่พ้องนะเรื่องของบ้านหรือว่า ตัวตาความมิชิดปลอดภัยในบ้านให้ดีครับวันที่หนึ่งถึงสองแต่นับจากวันที่สามเป็นต้นไปนะดาวพระอังคารใหญ่แล้วนะครับยกเข้ามาครองตำแหน่งพระเกษตราธิบดี เข้มแข็งที่สุดในรอบปีครับเรื่องของพันธุหมายถึง ชีวิตภาพรวมยังไงในบ้านนะดีขึ้นนะครับหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงดีขึ้น เจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับบางท่านได้เห็นโอกาสนะในการเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ใหญ่ๆทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์มรดกก็ได้นะครับเรื่องของ บ้านเรื่องของรถยนต์เรื่องของที่ดินหรือว่าร้านค้าอาคารพาณิชย์เนี่ยท่านจะ มีโจกมีลาภเรื่องนั้นนะท่านได้อยากจะขายนะครับเป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นพ่อค้าคนกลางขายได้นะครับได้ในราคาที่ดีถูกใจคุณด้วยนะครับ ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปครับดาวพระอาทิตย์นะครับวันที่สิบห้ามิถุนายนดาววาสนาคนจะใหญ่หำกำนะครับยกเข้ามาครองมาตรฐานพระราชาโชคนะ โชคแบบพระราชากันเลยนะว่าถือว่าดีจัดนะครับมาอยู่ที่ลาภะ อูจะนีวาจาลัคนาราศีสิงห์ จะมีดวงชะตาด้านความสุขสมหวังด้านโชคลาภนี่แหละ ภาพรวมยังไงหลายๆเรื่องเลยนะครับดีที่สุดในสิบสองราศีนะเพราะว่าราชาโชคคือ คนมายิบยืนโอกาสให้กูเรื่องนะครับเรื่องของการงานการเงินการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกระโดดเด่นครับ ทั้งนี้มีบางช่วงเวลาต้องดูแลสุขภาพตัวเก่าน้อยนะครับวันที่ สิบสอง สิบสามครับดูแลตัวคุณเองครับระมัดระวังการเดินเท้า สาวสองถึงสาวสามนะแล้วก็ระมัดระวังบุตรหลานบริวารสร้างปัญหาหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ แล้วก็สาวหกสาวเจ็ดก็ต้องดูแลเอาใจใส่เพศตรงข้ามหรือว่าแฟนให้ดีครับอาจจะ มีปัญหานะหรือว่าสุขภาพตัวเองดูให้ดีครับแต่ภาพรวมกว้างๆเนี่ย ดาววาสนาเข้มแข็งที่สุดนะในรอบปีครับเจ้าลัคนาราศีสิงห์ถือว่าดวงชะตาเปิดครับ ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับคุณมีดาวพระศุกร์นะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพและก็หน้าที่ครับ เดือนนี้ย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยเข้าไปเป็นสองช่วงเวลาครับช่วงต้นช่วงตีหนึ่งถึงสิบสี่มิถุนายนช่วงนี้ดาวพระพุธ ครองเกษตราธิบดีนะการงานดีที่สุดนะไม่เป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์เกณฑ์อุดมสมบูรณ์ตัวนะถือว่าเรื่องของการงานนะ ดีเด่นนะที่สุดนะครับในสิบสองราศีอันดับต้นๆเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ตำแหน่งนี้ต้องบอกงานดีมีโชคลาภงานดีมีลาภผลได้ รายได้หนักขึ้นแน่นอนครับใครทำมาค้าขายนะยิ้มได้นะ พระศุกร์เป็นเรื่องของกระแสเงินสดสภาพคล่องโดยธรรมชาตินะคือ งานหมุนเร็วเงินหมุนเร็วสตางค์หมุนเร็วมันก็ มีกำลังใจเนาะในในการทำมาหาเงินนะครับ ส่วนทนายตีทำงานประจำงานบริษัทช่วงนี้ก็มองว่างานดีมีโอกาสก้าวหน้าอย่างที่สุดนะครับในรอบหนึ่งปีมีช่วงประมาณเดือนเดือนกึ่งเนี่ยจะยิบจับอย่างเงี้ยให้เต็มตีนะครับมันมีโอกาสเนาะตั้งแต่กึ่งเดือนหลังของเดือนที่แล้วเลยนะครับถือว่าการงานดีครับ ส่วนเรื่องของการมีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำเนี่ยต้องบอกชัดเจนตั้งแต่วันที่สามมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับพระอังคารเป็นเกษตราธิบดีเป็นเจ้าเรือนสุภะเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือแบบพิเศษที่สุดแถมกำนะยิบยืนโอกาส ความก้าวหน้าหน้าที่การงานสูง ตำแหน่งสูงขึ้นแน่นอนครับ การค้าขายต้องบอกเกี่ยวข้องกับการ ขายของกับลูกค้ารายใหญ่นะได้คำสั่งซื้อใหญ่เข้ามาครับรวมถึงจะมีเกณฑ์ได้เกี่ยวข้องกับการขายของช่องทางการจัดจำหน่ายที่หนักขึ้นนะครับ เรื่องของการขายของออนไลน์ฮับส่งสินค้าโลจิสติก มีโอกาสสูงครับเรื่องช่องทางการจำหน่ายแล้วไม่ได้สตังค์หนักขึ้นนะครับเพราะว่าเห็นโอกาสบางครั้งเป็นเรื่องของงานอาชีพเสริมอาชีพใหม่ได้เลยนะครับ ส่วนลาภผลรายได้พิเศษจากการทำงานก็ถือว่าช่วงวันที่สิบเอ็ดถึงสิบหกมิถุนายนมีครับลาภผลจากการทำงานค่อนข้างจะดีเด่นนะถ้างานประจำก็หมายถึง ขอของกำนันสินน้ำใจเข้ามาช่วงนี้มีครับรายได้พิเศษจากงานพิเศษ ที่ได้รับมอบหมายนะครับส่วนท่านใดที่ทำมาค้าขายก็บอกว่ายังเกี่ยวข้องอยู่นะเรื่องของ คำสั่งซื้อใหญ่ๆเข้ามาช่วงนี้นะครับ ส่วนการงาน ในช่วงวันที่สิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์ย้ายราศีแห่งกรรมโยกเข้ามาครอง ตำแหน่งเป็นจุลจักรก็ยังคงให้คุ้นอยู่นะครับประโยชน์อาจจะอ่อนกว่าช่วงต้นเดือนก็จริงแต่มาอยู่ที่เรือนลาภะเรือนของ โชคลาภนะคือมีการงานเป็นโชคลาภครับในช่วง ปลายเดือนนะตั้งแต่สิบห้าเป็นต้นไปนะ บางครั้งหมายถึงว่าโจกตั้งการขายของแบบฟลุกๆเนี่ยใครที่เป็นเซลล์เป็นในหน้ารู้สึกว่าช่วงกึ่งเดือนหลังจะปิดการขายได้ง่ายได้เร็วนะครับบางครั้ง เสนอไปก่อนหน้านี้ลูกก้ากึดอยู่นะถามคนโน้นคนนี้อยู่แบบตัดสินใจช่วงกึ่งเดือนหลังจะขายได้ง่ายขึ้นนะครับได้งานว่าเป็นลาภผลครับ ส่วน ในช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มนั่นแหละบอกว่าความขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์อาจจะมีช่วงวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะต้องระมัดระวังการสื่อสารนะกับคนที่เกี่ยวข้องเนาะรวมถึงใครทำงานประจำช่วงปลายเดือนนะครับสิบเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะมีเรื่องของขัดแย้งผลประโยชน์กันพ้องนะถ้าได้รายได้พิเศษช่วงนี้ก็แบ่งสรรปันส่วนหรือว่าแบ่งทำบุญส่วนหนึ่งไว้นะครับท่านจะเก็บโชคลาภการเงินส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามองเรื่องของการงานใหม่ๆใครที่ว่างงานอยู่หางานอย่างงานทำในช่วง ตลอดทั้งเดือนครับพระฤหัสบดียังเป็นตำแหน่งจุลจักรให้คุณประโยชน์สูงนะครับท่านใดที่ว่างงานอยู่พร้อม เข้าทำงานได้เลยครับเพราะว่าดวงชะตาเปิดเรื่องของงานใหม่หรือว่าธุรกิจโปรเจกต์โครงการอย่างใหม่ๆเนี่ยเลยนะครับตลอดทั้งเดือนครับ ดวงการเงินครับ เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับ ซึ่งตลอดเดือนนี้มีการย้ายราศีอยู่สองเตี่ยเขาแบ่งเป็นสอง สามช่วงเวลานะครับช่วงต้นตอนเนื่องจากเดือนที่แล้วนะช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบมิถุนายนพระพุธมาตรฐานปกตินะครับมาอยู่ที่เรื่องการงานช่วงนี้ก็แปลว่าการเงินเนี่ยมันยังคง ปกติมันยังคงคล่องตัวขึ้นอยู่กับการงานที่คุณทำครับงานประจำกับการเงินปกติไม่ได้มีรายได้อย่างที่ ที่มันจะ หนักขึ้นอย่างแต่ยังได้กับแปลว่าอิงกับการงานก็หมายถึงว่าถ้าคุณขยันหนักมันก็จะได้หนักนั่นแหละครับ ใครค้าขายต้องชัดเจนเลยถ้า ขยันเต็มตีมันก็ได้สตางค์หนักพิเศษนะครับยังอิงอยู่กับการงานอยู่แต่นับจากวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปครับ ดาวพระพุธดาววาสนาเจ้าเรือนการเงินการหารายได้ของคุณจะย้ายราศีกำนะครับยกเข้ามาครองตำแหน่งเกษตราธิบดีที่นี่แหละครับนับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบหกมิถุนายนครับการเงินการหารายได้ของชาวลัคนาราศีสิงห์จะดีเด่นที่สุดในรอบหนึ่งปีครับจะยิบจับอะไรอย่างทำให้เต็มที่นะได้สตังค์หนักขนาดนะค้าขาย และยังมาอยู่ที่ลาภะเพราะว่ามีการเงินเป็นโชคลาภโชคลาภการเงิน โชคลาภการเงินการลงทุนโชคลาภการเงินการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีเด่นที่สุดนะต้องบอกว่าน่าอิจฉานะครับนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยรายได้ดีขนาดนะครับ ส่วนปลายเดือนอ่าเจ้านี่จะมีรายจ่ายมาพองละหรือว่าบางครั้งรายได้มีอยู่นะเพียงแต่บางครั้งเป็น รายได้ที่เข้ามาแล้วมีความขัดแย้งหรือว่า บางครั้งเป็นทุกขลาภนะครับถ้าค้าขายก็แบ่งทำบุญส่วนหนึ่งไว้แค่นั้นแหละครับส่วนรายจ่ายนะเรื่องของรายได้รายได้ดีอยู่แล้วนะครับ รายจ่าย มองว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสี่มิถุนายนไม่ได้กังวลนะครับมีรายจ่ายปกติไม่ได้มีปัญหาอาจจะมีเกี่ยวกับภาษีสังคมในตีทำงานหนักขึ้นผ่องแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ช่วงวันที่สิบห้ามิถุนายนถึงสิ้นเดือนครับช่วงนี้บริหารได้จัดการเป็นไม่ได้กังวลอะไรอย่างนะครับ ส่วนโชคลาภการเงินการลงทุนใครที่เป็นนักลงทุนนักเทรดเนี่ย ตลอดทั้งเดือนถือว่าค่อนข้างจะเด่นนะครับวันที่หนึ่งถึงสิบหกเนี่ยได้ดีครับแต่นับจากวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปจนถึงเดือนกรกฎาคมเลยช่วงนี้ต้องดูความละเอียดรอบคอบดูความชัดเจนให้ดีครับ ดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระราหูเป็นดาวเจริญปัตตานีเรื่องของคู่ครองคนฮักนะครับ เดือนนี้ ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับอยู่ที่เรือนมรณะอย่าไปฟังตกใจเถอะครับคือใครที่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้ว เกณฑ์ที่หนึ่งก็คือว่าเวลานะน้อยลงไปพ่องนะครับหรือว่าแฟนอาจจะ เจ็บไข้ได้ป่วยแบบสบายได้นะครับดูแลเอาใจใส่กันให้ดีครับและก็การเติมเต็มความหวานกันเอาใจใส่กันเนี่ยผมมองว่าเดือนนี้ก็ยังประคับประคองไปได้นะครับ เพียงแต่บางช่วงบางเวลาต้องย้ำเตือนวันที่สิบสองถึงสิบสามครับช่วงนี้มักจะมีเกณฑ์ที่บ่เข้าใจกันนะครับอู้คุยกันให้ดีโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะครับสิบหกถึงสิบเจ็ดก็เช่นเดียวกันนะบางครั้งเอาใจใส่ตัวเอาใจเปิ้นมาใส่ใจตัวให้พ่องกับประคับประคองผ่านไปได้นะครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีสิงห์ท่านตียังโสดนะครับ ดาวฮักใหม่กับเปิดแล้วตลอดทั้งเดือนท่านตียังโสดจะมีเสน่ห์หนักครับ ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับช่วงตีหนึ่งถึงสิบสี่ก็มีโอกาสพบฮักจากการทำงานหรือว่าคนในตีทำงานแนะนำรู้จักกันนะครับก็สามารถอู้คุยกันได้นะครับดาวฮักใหม่การเป็นคู่ครองก็เปิดแล้วครับ สิบห้ามิถุนายนถึงสิ้นเดือนช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นลาภเป็นโชคลาภเพื่อกับตัวเก่าในเรื่องของความฮักถือว่าดีครับเพียงแต่บางครั้งนะจะมีคนเข้ามาหนักเนาะต้องอู้คุยต้องเลือกก็ดีครับพอคุณ รอเลือกได้สวยเลือกได้นะครับก็รู้ใจกันยาวๆครับนะครับ ดวงโชคลาภครับ เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวโชคเรือนลาภะนะครับเรื่องของ โชคลาภที่ได้รับจากคนอื่นโชคลาภแบบฟลุกๆนะจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตัวนะครับ เดือนนี้ดูสองช่วงเวลาครับช่วงที่หนึ่ง ถึงสิบมิถุนายนครับดาวพระพุธย้ายราศีมาอยู่ตำแหน่งนี้ต้องบอกว่ามี โชคลาภเลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงก็คือเลขเกี่ยวกับ การแยกการแยกงานนะครับเลขประจำตัวในตีทำงาน เลขตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณนะครับ หรือเลขหกครับ ต่อมาช่วงวันที่สิบเอ็ดถึงสิบหกมิถุนายนครับดาวพระพุธย้ายราศีกำยกเข้ามา ครองเป็นเกษตราธิบดีนะช่วงนี้มีโชคลาภเด่นครับ เลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงช่วงนี้ก็คือเลขเกี่ยวกับ เลขเกี่ยวกับการทำงานของคุณนะเลขประจำตัวที่ทำงานหรือว่า เลขใต้ เบอร์โทรของคุณนะครับในการทำงานครับ หรือเลขสี่ครับ ส่วนดาวที่คุณธนโชควาสนานะครับในเดือนมิถุนายนช่วงต้นเดือนครับช่วงนี้ดาวเด่นคือดาวพระพุธหรือเลขสี่แหมดาวก็คือดาวพระศุกร์หรือเลขหกครับดาวรองคือดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนครับดาวของคุณธนโชควาสนาดาวเด่นคือดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งดาวพระศุกร์หรือเลขหกแล้วก็ดาวรองคือดาวพระพุธหรือเลขสี่ครับ ในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงตะนโชคลาภครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบมิถุนายนควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้เสาเอ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ล โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ และการทำบุญเสริมดวงตาโชคลาภช่วงตีสิบเอ็ดถึงสิบหกมิถุนายนควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเจ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ